ข้าวมันไก่น้ำจิ้มรสแซ่บสูตรไม่ใช้หม้อหุงข้าว เริ่มด้วยตั้งน้ำให้เดือดใส่ไก่ลงไปต้ม วันนี้เลือกใช้น่องไก่ติดสะโพกครับ เติมเกลือลงไปปิดฝาต้มไก่จนสุก ไก่สุกได้ที่ก็ใส่ตับลงไปต้มอีกประมาณ 10 นาที ครบ 10 นาทีก็ตักไก่และตับขึ้นมาพักรอไว้ได้เลย ทำน้ำจิ้มไก่กัน มีขิงหั่นเต๋า กระเทียมจีนปอกเปลือก พริกเขียวแดง น้ำตาลปี๊บ ซอสปรุงรส เต้าเจี้ยว น้ำส้มสายชู ปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน ความละเอียดประมาณนี้นะ ต่อไปก็ทำข้าวกัน ขิงกับกระเทียมบุกพอแตก ตั้งกระทะให้ร้อนใส่หนังไก่ลงไปเจียว ถ้าไม่อยากให้หนังไก่ติดกระทะควรเอาไปลวกก่อน แต่อันนี้คือลืม เจียวไปเรื่อยๆจนหนังไก่ใกล้สุก ก็เติมขิงบุกลงไปผัดต่อ พอหนังไก่กรอบก็ใส่กระเทียมบุกลงไป ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปก็ตักออกได้นะ น้ำมันไก่เอาไปทำกับข้าวได้เหมือนน้ำมันหมูนั่นแหละ แบ่งหนังไก่บางส่วนออกมาไว้ ใส่ข้าวสารที่ล้างแล้วเรียบร้อยลงไปผัดให้มันไก่กับข้าวเข้ากันดี เอาข้าวสารที่ผัดแล้วใส่หม้อ เติมน้ำซุปไก่จนท่วมข้าว ปิดฝาเปิดแก๊สใช้ไฟเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ มันเปิดฝาคนเรื่อยๆ ย้ำนะครับ ไฟต้องเบาจริงๆ ไม่งั้นข้าวก้นหม้อจะไหม้กินไม่ได้ต้องทิ้งทั้งหม้อนะ แต่ถ้าใครไม่อยากวุ่นวายทำให้มันยาก ก็ใส่หม้อหุงข้าวกดหุงได้เลยจบ เอาไก่ที่ต้มแล้วมาเลาะกระดูกออกและสับเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาหั่นตับไก่วางไว้คู่กัน เพิ่ม texture ด้วยความกรอบของหนังไก่ แล้วก็ใส่แตงกวาและก็น้ำจิ้มที่เราทำไว้ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ใครที่ชอบรสจัดก็เพิ่มพริกและขิงซอยลงไปได้ อร่อย100เมนู อร่อยง่ายทำได้ทุกคน ต่อไปจะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ